เอาจะเผ็ดไปเถอะอืมแซ่บของเขาเนอะ
แบบอืม
เอามาไม่รู้เขาปุ่นกินไหม
อะไรเอ็ม
อร่อย
แล้วคือบอกกินเนี่ย
อ่ะบ่แม่ก็บ่
เอาแต่เอ็มมากินมาดู
ให้อันเอาพ่อใหญ่นั่งที่ละเจ้า
เก้า
อะ
เก้า
แบบแซ่บมันก็จะบ่กิน
เก้าเก้าที่ไหนวะ
เนี่ยเอาเนี่ยมาให้เรานั่นตับเรานั่นอืม
มันไปทั้งคุณทั้งคุณ
เอาไป
เดี๋ยวโทรศัพท์ตาหำตกเลย
มันปลาร้า
อ่ะ
แม่เนี่ยไปนำ
นี่ ของเก่า
ผมข่อยไก่หมูกินแล้วโอ้
อืมเอาไปหรอก
บอกว่าสิพาลูกพอลงมึงแล้วเขาดีตูนเดี๋ยวก็หยาอยู่เพิ่นสิไปลงต่อเบิ่ง
เออก็นั่นน่ะไปสีเมืองใหม่มาเลยเอ้ยไม่ใช่สีตะเกตมันในตัว
จริงมึงไหม
จำเรื่องไหม
เออ กูก็ว่าซั่น
มันได้เปื่อนอันอันนั้น
เอาเลยลูก
มาเป็นไง
กินไข่ กินไข่มันนะมันหยัง
แม่มันอยู่หั่น
บ่มันสิเป็นหวัดเป็นไรจังหน่อยลมมาแล้วมันบ่ละเด้อไปจังหน่อยนี่
เขาบอกกินหมูทุ่มนั่น
เอาเลย
ตนจังหน่อย
ฮัลโหลโอ้อยู่เมืองติเป็นหยังล่ะ
ว้าย
เออก็สิแล่นมานำกันเบิดนั่นล่ะ
เพื่อนกันบ่ทิ้งกันได้แม่ป้า
ใครล่ะพี่หยง
แม่ยายเทพ
บอก
แม่ป้าเพื่อนกันเขาลงเรือลำเดียวกันแต่เด็กแล้ว
หืม
ค่ะ
แม่น
มาเด้อกิน
คอยคอยตัวเขามาส่งข่อยเบิดแม่ป้าเอ้ย
มากินข้าว
เต็มอยู่พี่เบิดเอ้ยเว้ยเอ้ยออดห่วยมันแหงสุดยอดดีแต่
เขามากินข้าวกันอยู่
กินข้าวเด้อแม่เทพกินข้าว
อ้ายนี่มีแต่สิย่างเมื่ออย่างเดียวเลยตอนน่ะ
แม่เทพกินข้าว
แปะซะปลาคอใหญ่เด้อ
มามา
ใช้เข้าเขามองไหนแปลสาบประคนเนี่ย
ตูมา
อยู่ไหนนะพี่หยงกล่องอะไรนะที่ชาร์จแบตเหรอ
เอาพี่ เอาคันนะ
อืมอยู่ในถุงสีขาวเอ็มเอาออกแล้วบ่ลูก
ไปอยู่
โอ้ใส่นี่
อยู่ชั้นล่าง
โอ้
ยาเอาใส่บักขามใส่เหรอ
อืมอยู่เมืองพุ่นล่ะ
อยู่ชั้นล่าง
อืม
ชั้นล่างคือ
ไม่ฟังแต่โอ้โอ้
ตู้ไหน
เดี๋ยว
ตู้ในนี่เหรอ
อืมอืม
ใส่
เดี๋ยว
อืมอืมบ่มีหยังน่าเป็นห่วงแล้วล่ะ
เหมือนกับว่า เขาวห้าหนึ่งเอาขืนไหวบ่เหรอไม่ไง
ยังอ่ะ ไงบักตู้ก็เอาอันนี้ใส่น้ำ
มันปลาเขาลมอ่ะ
บ่
โอ้ยยำบ่มีไผกินเลยล่ะ
นี่ไหมคือเอาใส่น้ำตู้
ดำบ่มีไผกินได้ฝีมือ
เอาใส่น้ำ
ให้เธอ
ยาย
ข้าวปุ้นนี่นี่ทั้งนี้ก็มีได้
ให้เธอเสียงมาควรกินน้ำให้
จังว่าเห็นเขาเอาปุ่นใส่น้ำปลา
เบิ้ลเบิ้ลไปไหน
กลับมาไอ้เติงปรุงแก้วจนเดี๋ยวมาทันเหรอ
แซ่บเจียวเขาอย่างนี้
แซ่บเลย แซ่บอยู่
เขาปรุงเรียบร้อยแล้ว
แซ่บก็มือนั่นตัว
อืม
เขาปรุงเรียบร้อยแล้ว
เติงมาทันเหรอ
อืมจำมันนี่ล่ะ
ก็มันสดไปในพญสาง
ตัวอันนี้ปลาคอรุ่นมึงเอามาหลอกก่อนบ่
เทมักเตืองพ่อกินน้ำ
บ่ตัวนี้หน่อยกว่า เอาตัว
โอ้
ไม่ดังไง
เอามันก็มีแต่แบบนี้อยู่ทั้งนั้น
พญสางหมองเฮ็ดแถวอีมอนนั่นติ
ไปยัง
แหม่ไปน้ำเหล่าซื่อๆนั่นติ
อืมค่ะ
พวกไปน้ำเหล่าหลายเถื่อหลายซอง
มันเป็นหน้ามาให้เรานะ
อืมข้าไปเช็ดหมองหันหมองนี้นะ
เราก็ให้เทื่อละ400 500อยู่
อืม
อืม
เพื่อนใจอ่ะ
ถ้า ไปเป็นหน้าม้าให้เรานะ
เอา
เพื่อนใจอ่ะ
อืม
มันนี้บ่ได้ติพวกอีมอนเฮ็ดแม่นบ่
พี่เจ
อืม
แล้วโตให้ 500
เอาแม่ในข้าวปุ้นเขาอยู่สิ
เอาตู้
เอากระปุ่นย่างเขา
ตู้ไอ้แป๊วล่ะ
แป๊วค่ะแป๊วจังกินเห็นบ่
ลองคุยโทรศัพท์อยู่
อ๋อเคลียร์ทาง
เคลียร์ทางเคลียร์ทาง
อืม
ให้เขาเคลียร์ทางอยู่
อืมไปเขา
เออเอาอูปลาอูใส่กู
เคลียร์ทางแล้วบอกแล้วโอ้อมตัว
อืมอมไป
ลงเคลียร์ทางที่ไหน
อมเคลียร์ทางตูดอย่างเดียวเปล่าอย่างเดียวอม
บ่ต้องฟ้าวบ่ต้องฟ้าว
เปล่าตูดอย่างเดียว
สิฟ้าวไปใส่เย็น
ที่เราแม่เราเป็น
แต่กูยังบ่ฟ้าวอยู่
ฟ้าวฟ้าวกันด้วยว่าด้วยใจสิขาดนะ
อืม
อืมไอ้เติ้งที่เราใจ
มึงสิฟ้าวไปใส่
ย่านตัว
อันนี้ก่อน
กินอิ่มแล้วเมื่อก็ได้ตัวพุ่น
อืม
สิงใหม่พุ่นฟ้าวอีหยังทั้งพุ่นเขาสิเมื่อแต่มาเขายังมาได้เนาะ
พี่เติงแกก็เดินไก่เนาะ
เดินไปไสเราบอกแม่แล้วว่าโบหนาเป็นห่วงล่ะ แม่เราสิมาหาอีกุดล่ะเราเลย
บ่
อีกุดคือไผ
นอน
อืมอีปวด
พี่เติงมันถามอยู่บ่ล่ะเมื่อเช้าน่ะ
อืม
สั่งมันล่ะบ่
มันใส่เสื้อตัวนี้มันรู้อยู่บ่แล้วว่ามาในเมือง
อืมมันก็ไปจะขึ้นคือกัน
บ่มันก็เพิ่งกลับบ่
เอ้า
ย่านสะเดิดวะ
มันบ่ตื่นบ่ไอ้เติงอัน
ของตาห่ำก็ไปแต่คืนเหมือนกัน
ของตาหำอีหมีก็หาย
มันสิ้นแล้ว
มันย่านน่ะนะเนาะมันสิไปอยู่ไสเหรอมันย่าน
อืม
บ่พวกค่อยผูกปานใดจึงเจ้าหนึ่งเร็วโพดเจ้าต้องผูผูกกว่านี้จักหน้อยมันจังสิวับ
พอดี
อืมแม่เราซื้อทานมาใช้ก็ทานบ่ดี
ทันบ่
โอ้
นะทานพี่ออสได้นั่น
อืมทันบ่กล้า
เอ้าพี่มาซื้อมันแต่ในตลาด
โอ้ยเด
เมื่อไหร่
อืม
ตลาดนี่
ทำไก่ด้วย
สอบนี้ทันพอเด้
อ่านพอได้สอบที่หนึ่งนี่
อย่าว่าเด้
อืม
โอ้ก็สร้างแล้วมันบ่กล้าเนาะ
แต่แต่ทานพี่ออสตาหามว่าใส่ไว้ครึ่งสอบเลยตอนนั้นก็เลยเอาให้มันเต็มสอบจะได้ใช้ถูก
อ่า จะได้ใส่ถูกไปสอบหนึ่ง
จะให้ใช้ถูกเพราะมันครึ่งเดียวนะพี่เวทมัดไว้นั่น
อืม
เอาเพิ่มอยู่ได้เต็มสอบนะ
เปลี่ยนตู้เปลี่ยน
อืม
นั่นมันกล้าอยู่ดอก
พวก พวกอมอนก็สิได้กินละบาดนี้
บ่แบ่งไว้เนาะ
นี่ละ
แล้วก็หอดแล้ว
ย่ำข่อยกระจงไว้แล้วอยู่
เออกินยำก็ได้ดอก
เออโอ้หมดนี่ละ
ไอ้ปลารัดบ่
ประมอนแล้วเพชรประมอนแล้วเพชร
เอาปลาหมอนบ่
เพราะมันกินบ่ได้
เออมันกินมาเบิดดอกปลานั่น
ปลารัดไม่มาบ่เยอะ
อืม
ปลาบ่ไหว
จงไปเด้
เบิด
ความดันขึ้น
อืม
บ่ได้นอนเบิดคืน
ยุบไปแล้วเอาหา
แม่โชว์มัน ไอ้นั่นอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยเกี่ยวจนนั่น
เฮ้ย เอาบ่วงมาเบิ่งแม่
บ่ตีมาได้
แล้วเขาจะปั่นลงแม่ปั่นหน่อย
บ่มาถึงเกียวเลยบ่
เกี่ยวแม่ได้ไปปลดละเอาไก่ไปอันไก่
มันถึงอยู่บ่อน้ำน่ะ
นี่แหละ
ๆโอ้อันนี้ก็มีแต่ใส่คักใส่
ก็เกือบบ่ถึงนี่ใส่คักใส่นี่
โอ้ย
วันหลังใส่สลิงด้วยแม่จะได้ไม่เกี่ยว
อืม
ใส่ได้อยู่บอกว่าตู่
หืม
สลิง
อืมเอาไว้แล้ว
แต่เรื่องใช่หยัง
ใส่ไอ้โชคนี่สลิงมันไม่เกี่ยวนะนี่มันเกี่ยว มันก็งอได้เนาะสลิงเนาะเหมือนเชือกเนาะแต่มันหนากว่าเนาะ
ตอนแรกเราลูกได้เราเลยย่างมาหา
อืมซื้อสลิงมาใส่มันดีกว่าแม่
เออบ่กินน้ำ
แล้วความดันขึ้น
เอาแต่คอมันไป
หือ
ความดันขึ้น
ความดันเราขึ้นแล้วบ่ได้นอนเมื่อคืน
มันขึ้นในตีห้า
พอดีเราฝังเงินให้เฮา
อืมแล้วเป็นห่วงคือหยัง
เออถามเราจักดันไสดอกดู
หืม
เออดันทั้งดูมันทั้งเทิงเนาะ
เฮ็ดดีเว้ย
อืม อ่ะก็ละครึ่งอืมขอบคุณกินกับอัน
เมียงเมียง
อืม
โอ้ยเว้ยเป็นจังได
เดี๋ยวกินน้ำกลน
เออ กินโดดมันกินดูเลยล่ะ
มันตัวใหญ่เกินเนาะตู่เนาะ
บ่น้อยเลยนี่
น้อยก็ซ้ายตึงเด้
โยม
โอ้ไปจกถือจังไดเนาะบาดนี่ห้ามเลย
แมนตาพี่เติงตัวเท่านี้เด้อ นี่
แล้วใส่จาน
ซ้ายตึงเป็นไหนบอกมันจ้ะ
อีหมี
นี่ดิคือจังบักหลายคือบ่ไผกินบ่
อีหมีไม่กล้าไปแถวนั้นเลยอะสาพี่เติงอะ
แล้วคอยอุตส่าห์บอกค้ามลงละ
บ่ไกลดอก
พอเพิ่นขม
ไม่ได้ใหญ่กิน
กิน
นั่นน่ะ
คนเดียว
ไปใส่มันน่ะนะ
หืม
พอ
พี่เติงเท่านี้อยู่บ่ใช่ไหมพี่เติง
ก็บ่ได้หยิบออกได้ใส่มันเอาแต่อันนั้น
สาพี่เติงอะ
จนบ่กล้าเอาขึ้นกินมึงที่ซ้ายตึงตู่
ออก เอาแต่อันบีมันออก
ปลาคอ
มึงทำไมมันเว้าแล้ว
ตัวใหญ่
สายตึง
เอามาพี่ที่ละมันเบี้ย
เอ๊ะเอ๊ะนั่นไหมพี่
เดี๋ยวไปหาเห็ด
ไอ้แก้วบอกว่า
เอา เออเว้ยอย่าไปหาเห็ดว่าซั่น
ข้อยบ่กินดอกมันใหญ่ปานน่ะ
อันนั้น อันละ
แน่
ไอ้แก้วว่าเมื่อคืนปลามึงเอามาไงกูบ่กินแล้วกูไปตึกเอา
เออว่าเมื่อคืนมันจะคุ้มมันไปเอาเมื่อกี้
สายเติงมากิน
โอ้ตาเรามันกัด
ก็ยังว่า
เอ้า
เด้อ
อันยังกินบ่อึดแต่ว่าอันสิกินนะ
ลุงเปิดอีกแล้วบ่โยม ลุงปืนละที่น่ะ
ลุงไปหาไผมาบ่ไปหาญาติอิหยังละป่าวะ
นั่นดิ
เปิดนั่นล่ะจังว่าเมียความนั้นขึ้น
พอดีถ้าพี่เติ่งไม่นี่พี่เติ่งก็ไปร่วมกับลุงนั่นขึ้นแล้วเนาะขากลับไม่ต้องขับตัวเนาะพี่เติ่งเนาะ
เป็นหยังเอ้ยเว้ยบ่
ไม่ไม่
เขามีตรวจอยู่บ่
นี่ดอก
เอาเมื่อเช้าเมื่อวานมันคือบอกว่ามึงหลบด่านหลบด่าน
หืม บ่ได้ลบ
ไผ
กับไปทางบรรทัดท่มอยู่แล้วเพราะว่ารถความร้อนขึ้นให้
เออ แล้วไปคุยกับมันยังไง มันคือว่าหลบด่าน
โอ้ข้อยสิลบหยังรถข้อยถูกต้องอยู่
คุยไม่รู้เรื่องตัวนี้เนาะต้องให้พี่ออสคุยกับหามเอกคนเดียวถึงจะ
ถ้าขั้นที่
จอดจักเทื่อละตัว
สามเทื่อได้มาเมื่อกี้
เขาว่าพวกนี้คือเร็วแต่ว่าบ่เห็นเลย
มื้อเช้าอุตส่าห์อันอันนั้นเนาะอุตส่าห์ว่าดีใจล่ะ
บ่อันอืมเฮาบ่เห็นเนาะไอ้บางอ่ะ
นำหาจน
หืม
รถนำว่าสิทันบ่ทันจักเทื่อ
ท่านแหละ
เสียงดังเลยเว้ย
บ่ได้ บ่ได้แท้ก็อยู่ในปั๊มเนาะ
ไปล่ะ มากินข้าวได้บ่อัน
เอามึงแซงเขามาบ่ตู่
ตัวเล็ก
อืมประมาทางบรรทัดทุ่ม
ไม่มึงออกมาที่หลังเขาเลยบ่
ออกมาก่อน
ก่อน
มาก่อนเดี๋ยวมาทางบรรทัดทุ่ม
ข้อย
อ๋อ
เรามาเติมน้ำอยู่ตรงข้ามบ่า
ทางมันบ่ดี
พอเติมน้ำอยู่ตรงข้ามบ่าแล้วก็คือมาเดี๋ยวมาเติมในปั๊มที่ที่
เอาก็ไกลอยู่ตัวเนาะ
การในพวกปั๊ม.